กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมไซมีอีกครั้งกับเกม Fate Garden นะครับ ในครั้งนี้ผมจะมาแนะนำตัว Servant ตัวหนึ่งซึ่งมีความสามารถในการทำ damage ได้ดีไม่แพ้กับตัว Servant สี่ดาวหรือ ห้า ดาวเลย ตัว Servant ตัวนั้นก็คือ Paris นั่นเองนะครับ Paris เป็น Servant ระดับ สอง ดาวนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเราสามารถเปิดได้จากตัวตู้เฟนเลย เอาละเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าความสามารถหลักๆของ Paris คืออะไร skill แรกของ Paris จะมีผลในการหลบ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็อยู่ หนึ่ง turn ผลต่อมาก็คือจะลดอัตราการ critical ของเป้าหมายลงนะครับ และสุดท้ายจะล้าง buff ของเป้าหมาย ซึ่งถ้าล้าง buff สำเร็จมันก็จะได้ buff พิเศษนะครับ ซึ่งเมื่อใช้ตัว buff พิเศษนี้ติด เวลาเราโจมตีด้วยโฮกุก็จะรุนแรงขึ้นนะครับ ถัดมา skill ที่สอง skill นี้จะเป็น skill เพิ่มพลังโจมตี ซึ่งผลเพิ่มพลังโจมตีจะอยู่หนึ่ง turn แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันด้วย ส่วนพลังป้องกันนี้จะเพิ่มสาม turn นะครับ ถัดมา skill สุดท้าย skill นี้เป็น skill ชาร์จเกจนะครับ ซึ่ง skill นี้มีผลในการ heal ด้วย ซึ่งก็เป็น skill ที่ดีนะครับสำหรับ skill นี้ ตัวชาร์จเกจของ skill นี้มันชาร์จได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเราสามารถใช้ควบคู่กับ Kaleidoscope ได้นั่นแหละ เอาละมาแนะนำตัว ซี อี ที่จะใช้กับตัว Servant ตัวนี้กันเลยนะครับ ซี อี ที่ผมจะใช้กับ Paris จะเป็นจอกดำนะครับ ซึ่งจะเพิ่ม damage ของการโจมตีด้วยโฮกุให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีผลลัพธ์ที่จะลดเลือด ห้าร้อย ทุกๆ turn ก็ตาม มาดูหน้าการ์ดกันก่อน ตัวหน้าการ์ดของตัว Paris จะเป็น Quick สอง Art สอง และ Buster หนึ่ง นะครับ ทางด้านตัว skill ประจำตัวจะมีแค่สอง skill ก็คือ ตัวต้าน debuff แล้วก็เพิ่มความรุนแรงของการโจมตี critical นะครับ ไอ้เรื่องเพิ่มความรุนแรงของการโจมตี critical เนี่ยสำหรับ Paris ค่อนข้างยากอยู่นะครับ เพราะว่า Paris มันพลังโจมตีพื้นฐานน้อย เพราะงั้น damage ก็เลยน้อยด้วย ดังนั้นเราจึงเน้นที่การโจมตีด้วยโฮกุนะครับ Servant ที่จะมาใช้ support ที่ดีที่สุดเลยคือสกาดี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีเราก็ยืมเอาก็ได้ skill หลักๆที่จะใช้กับ Paris ก็จะมี skill แรก ที่มันเพิ่มประสิทธิภาพ Quick Guard แล้วก็ skill สองที่ลดพลังป้องกันของศัตรู สุดท้ายก็ skill ชาร์จเกจถ้าเราเกจไม่พอเราก็สามารถใช้สกาดี้สำหรับการชาร์จเกจได้นะครับ อ่ะทีนี้ผมจะจัดรูปแบบทีมในแบบนี้นะครับ ผมจะเพิ่มตัวสแวนไป ซึ่งทางผมเนี่ยไม่มีตัว sup Quick มากเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นผมจะใช้ตัวที่พอหาได้เลย ก็เบเวอร์ สักตัวละ แล้วก็หาแล้วกันนะ ไอ้ผลล้าง buff ของตัว อ่า Paris เนี่ย ถ้าล้างไม่ติดมันจะไม่ติด Visual Spot นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ damage ลดพอสมควร เพราะงั้นเราสามารถหาตัวที่มีผลเสียในการ buff ศัตรูยัดเข้าไปในทีมได้เพื่อเพิ่ม damage ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวที่แนะนำก็จะมี สอง ตัว ตัวแรกก็คือคิโยฮิเมะซึ่งเป็น Lancer อยู่ไหนนะ ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คิโยฮิเมะอีกนั่นแหละ แต่คราวนี้เป็นของ Berserker แทน จะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งหน้าที่หลักของเธอก็คือยัดเยียด buff ให้ศัตรูเพื่อเปิด Visual Spot นั่นแหละ อ่ะ ทีนี้ผมจะใช้ ซี อี ก็ทั่วๆไปเลยเนาะ ส่วนตัวที่อยู่แนวหน้าแนวหลังจริงๆจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ ผมจะใส่ใบนี้ไปแล้วกัน เอาเพิ่มแม็กเลือดไปหน่อยแล้วกัน แล้วก็ ตัวสุดท้ายไม่ได้ทำอะไรเนาะ จะใช้ตัว C เพิ่มตัว อี เอ็กซ์ พี เอา ชุดสามารถเลือกได้หลายอันนะครับ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าศัตรูมีบัฟหรือเปล่าเราก็ ใช้ชุดเปลี่ยนตัวเอาก็ได้ ชุดที่สามารถใช้งานควบคู่กับตัว นี้ได้ก็จะมีทั้งชุดว่ายน้ำ Royal Brand อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนชุดอื่นก็พอใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ชุดเปลี่ยนตัวก่อนเพราะว่าผมถนัด เอาละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันจะทำกันยังไงนะครับ เอาละได้เวลาเริ่มแล้ว อย่างแรกเลยนะครับก็ เล่นที่เกจก่อน ผลความแรงของการติด Visual Spot เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่เราจะ overcharge ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เราเน้นตัวเกจให้มันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าเกิดเราอยากได้ความรุนแรงนะ ก็ buff ให้มันเต็มที่ไปเลย อ่า ตอนนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆเก็บเกจนะครับ โอ้โห อ่าเอื้ออย่างนี้ ถอยเลยดีกว่า อ่ามาถึงตัวบอสแล้วเดี๋ยวผมจะทำ damage ให้ดู แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะรอให้มันใส่ buff ก่อนถ้ามันไม่ใส่ buff ผมจะเอาคิโอฮิเมะมันลดพลังป้องกันมันนะครับ อืมได้พลังโจมตีด้วย น่าเห็นปะเราจะเห็นว่ามัน buff ออกมาละ ทีนี้ก็เสร็จเราเราไม่ต้องเอาเคียวฮิเมะออกมาละ เราก็แค่ ชาร์จเกตตอนนี้ผมจะใช้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่สิเราทำได้เกินกว่านั้นอีก ประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าเราดูนะ เขา buff มาสามอย่างเนาะ กด skill หนึ่งไปจากนั้น buff ทุกอย่างจะถูกยกเลิกนะครับแล้วก็ติด Visual Support ด้วย ขั้นตอนต่อมาเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปนะครับ และขั้นตอนต่อมาเพิ่มพลังโจมตีอีก อ่า น่าเสียดายแฮะ ได้แค่สามร้อยนั่นแหละ อ่ะแล้วเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบมี buff เนี่ยมันจะแรงประมาณไหน จุดที่น่ากลัวของตัวโฮกุนี้นะครับก็คือมันหลบไม่ได้แล้วก็ใช้โล่อมตะไม่ได้ เวลาเราเจอตัวศัตรูประเภทนี้เราจำเป็นต้องรับด้วยพลังป้องกันอย่างเดียวนะครับ อ่า overcharge สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเห็นไหม damage เจ็ดแสนสามนะครับ นี่คือที่เราใช้ตัว buff ของตัวทุกอย่างแล้ว อย่าลืมนะครับว่าตัวสแวร์ตัวนี้มันเป็นแค่สองดาวเองเพราะฉะนั้นเรายังสามารถใช้จอกอัพได้อีกเยอะเลยนะครับตัวนี้ และที่สำคัญตัวสแวนตัวนี้ยังไม่มีการอัปเกรดตัวโฮกุด้วย ถ้าอัปเกรดโฮกุน่าจะแรงกว่านี้พอสมควรเลยทีเดียว เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการพูดถึงตัวสแวนตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ